大家好 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนี ยอดลิลา มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยที่มีชื่อว่า ศึกษาการเรียนการสอนการพัฒนาทักษะการฟังภาษาจีน โดยใช้เกมการเรียนรู้เกมใบ้คำที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องตอนนี้กี่โมงแล้ว วิชาภาษาและวัฒนธรรมจีน ของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1/1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาพณิชยการเชียงราย ปีการศึกษา 2565 ค่ะ เราต้องเกริ่นก่อนเลยว่าวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนนี้เป็นวิชาที่ พัฒนาทักษะทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน การเขียนภาษาจีน ซึ่งนักศึกษาที่เรียนในวิชานี้พื้นฐานยังไม่แน่นพอ แล้วก็ผู้วิจัยอยากให้นักศึกษาพัฒนาทักษะ ทางด้านการฟัง จึงให้นักศึกษา เรียนใน รายวิชาแล้วก็ เรียนในคำศัพท์ที่ง่ายๆก่อน เช่นตัวเลขหรือว่าช่วงเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็เลยเกิดเป็น เกมใบ้คำขึ้นมาเพื่อให้นักศึกษาพัฒนาทักษะการฟังของนักศึกษาเอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ศึกษาการเรียนการสอนการพัฒนาทักษะการฟังภาษาจีน โดยใช้เกมการเรียนรู้เกมใบ้คำที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องตอนนี้กี่โมงแล้ว ในรายวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ และก็เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการเรียนรู้ โดยใช้เกมการเรียนรู้เกมใบ้คำที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องตอนนี้กี่โมงแล้ว ในรายวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีน ของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1/1 สาขาการบัญชีค่ะ กรอบแนวคิดในงานวิจัยของเรานะคะ มาเริ่มที่ตัวแปรต้นค่ะ ตัวแปรต้นของเราก็คือเกมใบ้คำ ที่ใช้ในการเรียนนะคะ ในรายวิชานี้ เรื่องตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ส่วนตัวแปรตามของเราก็คือผลคะแนนก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้เกมการเรียนรู้เกมใบ้คำที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องตอนนี้กี่โมงแล้ว และความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อเกมใบ้คำ ที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องตอนนี้กี่โมงแล้ว ในรายวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ มาดูประชากรและกลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างของเราเป็นนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1/1 สาขาการบัญชี ที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 1 แล้วก็ นักเรียนที่มีผลการเรียนต่ำนะคะ นักเรียนที่ลงทะเบียนเรียนในภาคเรียนที่ 1 ที่เรา นำมาวิจัยในครั้งนี้ก็เป็น ปีที่ 1/1 สาขาการบัญชีจำนวน 25 คนนะคะ ผลวิเคราะห์ค่า IOC ของเรานะคะ ค่า IOC ของเราก็แบ่งเป็น 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ แล้วก็แบบที่ 2 ก็คือแบบประเมินความพึงพอใจของนักศึกษานะคะจำนวน 10 ข้อ ก็ผลปรากฏว่าใช้ได้ค่ะ มาดูผลวิเคราะห์ทางการเรียนของนักศึกษานะคะ ก็คือ pre-test กับ post-test นะคะ ก็คือก่อนเรียนและหลังเรียน โดยใช้เกมการเรียนรู้เกมใบ้คำที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 1/1 สาขาการบัญชี คะแนนของนักศึกษาก็จะพบได้ว่าการเรียนของนักศึกษานั้นก่อนที่จะใช้เกมการเรียนรู้ก็จะมีผลที่ต่ำนะคะ แต่ว่าพอนักเรียนได้ใช้เกม ใบ้คำมาคะแนนหลังเรียนก็มีเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ ผลสัมฤทธิ์ก็คือดีมากนะคะ มาดูความพึงพอใจนะคะ ความพึงพอใจที่นักศึกษามีต่อเกมการเรียนรู้ ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่านักเรียนชอบเล่นเกมไม่ชอบที่จะใช้วิชาการนะคะ เพราะว่าวิชาภาษาจีนเป็นวิชาที่ยาก แล้วก็นักศึกษาก็ให้ความสนใจน้อย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยใช้เกมในการเรียนรู้ นักศึกษาก็มีความสนใจมากทีเดียวค่ะ มาดูสรุปผลและก็พัฒนาต่อยอดนะคะ เกมที่เราใช้ก็คือเกมใบ้คำที่มีผลสัมฤทธิ์ต่อการเรียน ของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 1/1 สาขาการบัญชี ที่เรียนในรายวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีนนะคะ พบว่านักเรียนมีผลการเรียนที่สูงกว่า ก่อนเรียนที่จะใช้เกมการเรียนรู้นะคะ ก็สอดคล้องกับสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ค่ะ มาดูข้อเสนอแนะที่จะใช้ในการวิจัยต่อไปนะคะ ก็คือเราควรที่จะคำนึงถึงความยากง่ายของนักศึกษาว่านักศึกษาเนี่ย เหมาะไหมที่จะเรียน ในรายวิชานี้ แล้วก็เหมาะไหมที่เราจะใช้เกมนี้เพื่อที่จะ ให้นักศึกษาพัฒนาการฟังนะคะ มันเหมาะกับนักเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะ คำนึงถึงความเหมาะสมความยากง่ายของนักศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เรา ให้คำแนะนำนะคะ ก็คือนักศึกษาเนี่ยควรจะได้ ในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ อาจจะเป็นซีรีส์จีนที่ฝึกการฟังของนักศึกษา แล้วก็ให้นักศึกษาได้จำคำศัพท์มากขึ้น โดยมีแรงจูงใจเป็นดาราจีนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ใช้ซีรีส์จีนมาทำการสื่อการเรียนการสอนก็จะทำให้นักศึกษา สนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ขอจบการนำเสนองานวิจัยเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ 谢谢大家。